สวัสดีตอนนี้อยู่ที่
กินส้มตำหมูย่างราดน้ำตกน่ะ
นี่ที่บ้าน
โอเคป่ะ
กำลังจะออกไปเมกะบางนากัน
กินส้มตำหมูย่างราดน้ำตกอะไรเงี้ย
แต่นั่งรอคนมารับอยู่
กินข้าวเหนียวอยากกินกินข้าวเหนียว
หิวข้าวมาก
แต่กูลงไป
ปวดขี้มากเลยตอนเนี้ย
กินไก่อะไรเงี้ย
ขี้จะร่วงแล้วเนี่ย
เบื่อแล้วแดกเป็นพง
แต่จะมาไม่รู้ว่าหิวข้าวมากเลย
รอวินเมื่อไหร่วินจะมาไม่รู้เนี่ย
ชักเช้ามากไปกินช้าง
แม่งชักช้าชักเร็วๆไม่เป็นไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวแดกหมาตาบอดตัวเนี้ย
แม่งวินเหี้ย
ดูรอแฟนวินมารับเมื่อไหร่มารับโอ้สี่คนเลยแฟนวินเนี่ย
มีกิ๊กเป็นวินก็อย่างนี้แหละวินโอ๊ยชักช้าจริงเลย ตบหัวทิ่มเลยอย่าให้มาอีกนะ
เขาไม่เจอตะดือมา อยากโชว์
เหี้ยมาก็ได้แอดมาก่อน
อารักพี่โจ้นะ เอาไปลง YouTube ด้วย
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
รีบายนั่ง
ขี้เกียจคุยแล้วโทรศัพท์แล้วเนี่ย
อะไรกันนะ
หิวอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไรบายอีสัตว์แรดนะมึง
อยากกินตับ
อะไร
รักมะขามจังเลยจุ๊บจุ๊บ
อยากกินตับมากเลย
เขินไปแล้วบ๊ายบาย